อ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามา พื้นฐานนะครับการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของคาน นะครับคานซึ่ง มันเหมือนเป็นคล้ายๆหัวใจครับถ้าเราเข้าใจตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการที่เราจะเข้าใจเรื่องของการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก อ่ะทีนี้มาดูนะครับ ในการอันหนึ่งก็คือเราต้องวิเคราะห์โครงสร้างก่อนนะครับวิเคราะห์โครงสร้างก่อน ในการออกแบบเนี่ยเราต้องดูพฤติกรรมก่อนนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือ เราต้องจำไว้ก่อนนะว่าอันที่หนึ่งก็คือคอนกรีต นะครับคอนกรีตเนี่ย รับแรงอะไรได้ดีครับรับแรงกดได้ดี นะครับ แต่ข้อเสียของคอนกรีตก็คือเขาไม่สามารถรับแรงดึงได้นะครับรับแรงดึงได้ นะครับรับแรงดึงได้ สมมติว่ามันมีน้ำหนักกดแบบนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย ตรงนี้มันจะเกิดรอย crack ซึ่งรอย crack เนี่ยมันเหมือนเปรียบเสมือนแรงดึง เพราะฉะนั้นในการออกแบบคอนกรีตเนี่ยด้านบนไม่มีปัญหาด้านบนเนี่ยเป็นแรงกด อันนี้เป็นแรงกดนะครับแรงกด คอนกรีตเนี่ยสามารถรับได้ไม่มีปัญหาแต่คอนกรีตมีปัญหาคือ เรื่องของรับแรงดึงเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีปัญหาเรื่องของการรับแรงดึงนะครับ เราก็จะใส่เหล็กนะใส่เหล็กเสริม เหล็กเสริมก็คือไปเสริมในจุดอ่อน ของตัวคอนกรีตนั่นเองนะครับตัวนี้เราเรียกว่าพฤติกรรมของ Simple Beam นะครับ Simple Beam Simple Beam เหมือนที่เราเรียนมาแล้วนะครับอันนี้ความยาว L นะความยาว L ตัวนี้นะครับเวลาเราเขียน shear diagram นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แรง แรงที่เราถ่ายมาก็จะเป็น WL ถูกไหมครับ WL support ตัวนี้ก็จะเป็น WL ส่วน2 WL ส่วน2โอเคไหมครับเพราะฉะนั้น shear diagram นะครับ shear diagram นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น WL ส่วน2นะครับตัวนี้มันเป็น uniform load uniform load คำว่า uniform load ก็คือน้ำหนักก็จะแผ่นะครับ อีกตัวที่เรารู้จักก็คือ point load ตัวนี้เราเป็น point load ลักษณะของ point load ได้แก่อะไรครับสมมติว่าเรามีคาน นะครับแล้วก็มีเสาอยู่บนคานแบบนี้ไอตัวเสาอยู่บนคานนี่แหละนะครับเปรียบเสมือน point load ส่วน uniform load นะครับสมมติว่าเรามีพื้นนะมีพื้นแล้วก็มีน้ำหนักที่มันแผ่นะครับมันแผ่ ไอตัวน้ำหนักที่มันแผ่เนี่ยมันอาจจะเป็นกิโลกรัมต่อเมตรหรืออะไรก็ตามเนี่ยตัวนี้เราเรียกว่า uniform load เพราะฉะนั้น เวลาเราเขียนตัวนี้คือเขียน shear ครับก็คือ แรงปฏิกิริยาก็คือ WL ส่วน2นะครับแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น WL ส่วน2แรงปฏิกิริยาก็ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราหาพื้นที่นะพื้นที่ตัวนี้นะครับ พื้นที่ตัวนี้ก็คือเซต ก็คือโมเมนต์นะครับ พื้นที่ใต้นี้ก็คือโมเมนต์ M เท่ากับ ตัวนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ยาว L ส่วน2โมเมนต์ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วย WL เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ WL ส่วน2คูณด้วย L ส่วน2เพราะฉะนั้นโมเมนต์ก็คือเท่าไหร่ครับ1ส่วน8 WL ยกกำลัง2นะครับ ตัวนี้ก็คือโมเมนต์ก็เท่ากับ1ส่วน8 WL ยกกำลัง2ไอตัวนี้นะครับ หมายถึงว่าน้องๆจะไม่ต้องจำสูตรนะครับ ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของคานยื่นนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าคานยื่น คานยื่นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cantilever beam นะครับ คือคานยื่น ทีนี้ในการเสริมเหล็กนะครับของคานยื่นเนี่ย เวลาพฤติกรรมที่มันลงนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเกิดรอย crack ตรงนี้ นะครับ เมื่อมันเกิดรอย crack ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เหล็กเสริมหลักก็จะอยู่ข้างบนนะครับ เหล็กเสริมหลักก็ยังอยู่ข้างบน ลักษณะของโมเมนต์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้โมเมนต์ก็เท่ากับตัวนี้สมมติว่าตัวนี้ยาว L นะครับ โมเมนต์ก็เท่ากับ WL นะครับ WL คูณด้วย L ส่วน2นะครับ ตรงนี้ L ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมของคานต่อเนื่องบ้างนะครับ คานต่อเนื่องบ้างเนี่ย ลักษณะของการต่อเนื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวเสาแล้วก็คานแบบนี้ ทีนี้ พอมันมี load นะครับ มี load ลงเข้าไปเนี่ย ลักษณะการ crack เนี่ยมันจะ crack ตรงนี้ นะครับ crack มันเกิดรอยแรงดึงด้านนี้นะครับ แรงดึงด้านนี้ เพราะฉะนั้นในการเสริมเหล็กนะครับ ในการเสริมเหล็กเนี่ย เราก็จะใส่เหล็กตามที่มัน crack นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการใส่เหล็กของคานต่อเนื่อง ครับมาดูข้อกำหนดนะครับของ คานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ อันนี้มาตรฐานวสท ซึ่งบางทีนะครับข้อสอบหลายๆกรมก็ชอบถามเหมือนกันนะครับ ก็จะมีนะครับ เมื่อกี้เรารู้จักแล้วคานช่วงเดียวนะครับ คานช่วงเดียว หรือเรียกว่า simple beam เนี่ยนะครับความลึกต่ำสุดก็คือ L ส่วน 16 นะครับ L ก็คือความยาว ของคานนั่นเอง คานปลายต่อเนื่องข้างเดียวนะครับ L ส่วน 18.15 นะครับ คานปลายต่อเนื่องสองข้าง L ส่วน 21 คานยื่นส่วนใหญ่ก็จะดู หลักๆก็คน2ตัวนี้ก็จะจำให้ได้นะครับ คือคานช่วงเดียวกับคานยื่น ทีนี้คานลึกนะครับคานลึกก็คือคานช่วงเดียวที่มีอัตราส่วนระหว่างความลึกนะความลึก นะความลึกอาจจะเป็นระยะประสิทธิผล นะครับต่อความลึกต่อระยะช่วงเนี่ยระยะช่วงก็คือตัว L เนี่ยนะครับมากกว่า4ส่วน5นะครับอันนี้เป็นคานช่วงเดียวส่วนคานต่อเนื่องนะครับ อัตราส่วนระหว่างความลึกต่อความ ระยะช่วงเนี่ยควรจะมากกว่าต่อ2ส่วน15แล้วก็ตัวที่เราจะต้อง ดูแล้วก็คือปริมาณเหล็กเสริมน้อยที่สุดนะครับตัวนี้เราเรียกว่า P min P min เนี่ยเท่ากับนะครับ AS คำว่า AS ก็คือปริมาณเหล็กเสริม ตัวนี้นะครับปริมาณเหล็กเสริม4เส้นนะครับเป็นกี่ตารางเซนนะครับแล้วก็ B คือด้านนี้นะครับ D คือ ความลึกประสิทธิผลนะครับความลึกประสิทธิผลก็คือจากขอบมาจนถึงตัวเหล็กนะครับแล้วก็มี covering นะครับ covering ทีนี้มาดูคำศัพท์อีกทีนะครับเพื่อทบทวนคำว่า covering covering คืออะไรคือระยะนะครับระยะที่วัดจากผิวคอนกรีตอันนี้เป็นผิวคอนกรีตนะครับ จนถึงผิวนอกของเหล็ก ผิวนอกของเหล็กตัวนี้เราเรียกว่า covering นะครับ covering ทบทวนนิดนึงนะครับถ้าเป็นฐานรากนี่ covering คือ 7.5 ครับ ทีนี้เรามาดูคานนะครับคานเนี่ยจะมี covering เท่าไหร่นะครับ ก็ หลักๆเลยนะครับก็คือไม่น้อยกว่า 2.5 เซนติเมตรนะครับตัวระยะ covering ตัวนี้นะครับ มากกว่า 1.34 ขนาดโตสุดของหินหมายว่าในการผสมคอนกรีตเนี่ยมันจะมีหิน นะครับหินเนี่ยตัวนี้เราเรียกว่า max size นะครับ max size 1 นิ้วนะครับ max size 3ส่วน4ถ้ามากกว่า 3 นะครับเมื่ออยู่ในร่มมากกว่า 4 นะเมื่อถูกแดดอันนี้เป็นระยะ covering โอเคครับวันนี้ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการออกแบบเลยดีกว่านะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ขั้นตอนในการออกแบบคานคอนกรีตนะครับ อันแรกก็คือนะครับคานตัวนี้เนี่ยรับแรงดึง รับ ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับในการออกแบบ คานคอนกรีตเสริมเหล็กรับแรงดึงอย่างเดียวนะครับรับแรงดึงอย่างเดียว ขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1นะครับเขียนแบบจำลองโครงสร้าง นะฮะ ก็มาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับคานคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับช่วงเดียวเป็นคานช่วงเดียวนะครับ Simple Beam รับน้ำหนักบรรทุกสม่ำเสมอคำว่ารับน้ำหนักบรรทุกนี้เราเรียกว่า Uniform Load 1,000 กิโลกรัมนะครับต่อเมตรนะครับ กำหนดออกแบบคานเสริมเหล็กอย่างเดียวนะทีนี้ FC ply เนี่ยเรารู้มาแล้วนะ FC ply 160 กิโลกรัมต่อตารางเซน FY ก็คือจุด yield นะครับจุด yield ก็คือ 3,000 นะครับ 3,000 มาตรฐานวสท จงใช้มาตรฐานวสทในการออกแบบนะครับ เหมือนที่บอกนะครับอันแรกก็คือเขียนแบบจำลองนะครับอันนี้ก็เขียนแบบจำลองมาแล้ว นะทีนี้ ถ้าใช้มาตรฐานวสทเนี่ยสำหรับคานช่วงเดียวนะครับคานช่วงเดียว ในการออกแบบเนี่ยละส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสมมุติ หน้าตัดคานขึ้นมาก่อน นะครับคานเข้ามาก่อน ก็คือ 0.2 นะครับ 0.2 ลึก 0.4 นะครับอันนี้เรากำหนดมาก่อน ทีนี้เมื่อเรากำหนดมาปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าคานตัวนี้ยาวเท่าไหร่นะฮะ ยาว 4 เมตร เพราะฉะนั้นน้ำหนักคานนะครับก็ พื้นที่หน้าตัดนะพื้นที่หน้าตัด นะคูณด้วยความยาวตัวนี้เป็นปริมาตรนะครับ คูณด้วยหน่วยน้ำหนักนะครับหน่วยน้ำหนัก นะครับ unit weight นะครับ ก็จะเป็นน้ำหนักก็คือสูตรตัวนี้นะครับก็คือน้ำหนัก เอาสูตรตัวนี้ดีกว่านะครับ ความหนาแน่น เท่ากับน้ำหนักหารด้วย ปริมาตร ทีนี้เราอยากรู้ว่าคานตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ก็สูตรก็คือน้ำหนักเท่ากับ ความ หนาแน่น คูณด้วยปริมาตร ปริมาตรความหนาแน่นของคอนกรีตก็คือ 2,400 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปริมาตรนะครับปริมาตรก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง ตัวนี้ก็กว้างคูณ ยาว นะกว้างคูณยาว กว้างคูณยาวแล้วก็คูณลึกนะครับคูณลึกตัวนี้เราให้1เมตร ลึก1เมตรหมายถึงว่า ทุกๆ1เมตรนะครับทุก1เมตร ก็คือคานตัวนี้เราจะออกแบบ ตัดช่วงมัน1เมตรนะครับ1เมตร แล้วคูณด้วย 2,400 นะครับ 2,400 ก็คือ unit weight ของคอนกรีตนะครับ 2,400 กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นหน่วยจะออกมาเป็นน้ำหนักของคานก็คือ192กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ มันมีน้ำหนักบรรทุก สม่ำเสมอนะครับ 1,000 นะครับ 1,000 ก็เอามารวมกันนะครับ 1,000 บวกกับ100ก็เป็น 1,192 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น uniform load ที่ถ่ายลงนี้ เหมือนเราพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมว่า moment max นะครับ moment max ของคาน simple beam นะครับ สูตรตัวนี้จำเลยนะ เท่ากับ WL ยกกำลัง2ส่วน8นะครับ W ก็คือ uniform load นะครับ 1,192 คูณด้วย L คือ 4 ยกกำลัง2หาร8นะครับ ได้ moment max มาเท่ากับ 2,384 กิโลกรัมนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอันนี้เราเขียนแบบแล้วใช่ไหมขั้นตอนที่2นะครับ FC prime เรารู้แล้ว FC prime คือ 160 นะครับ เหล็กFY 3000 นะเป็นเหล็ก DB นะเป็นเหล็กข้ออ้อย นะครับ เหล็กผิวเรียบนี่เราเรียกว่า RB round bar ข้ออ้อยหรือ DB นะครับ BD FY จุดคลาร์กนะครับจุดคลาร์กเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเหล็ก SD 30 FY 3000 ถ้าเป็น SR 24นะครับ F เหล็กข้ออ้อย SR 24 SR 24เนี่ย จุดคลาร์กอยู่ที่ 2,400 นะครับ 2,400 step ต่อไปนะครับคำนวณหาค่าคงที่สำหรับการออกแบบนะครับ NKJR นะครับ NKJR ก็สูตรนี้เลยแล้วกันนะครับ NKJR นะฮะ N คืออะไรนะครับ N คือ อัตราส่วนระหว่าง ES ES ก็คือโมดูลัสนะครับโมดูลัสของเหล็ก นะครับโมดูลัสของเหล็ก 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 6 หารด้วย EC EC โมดูลัสของคอนกรีต นะครับคูณกับ FC prime FC prime ของเราเท่าไหร่ครับ 160นะครับ เพราะฉะนั้นค่า n ออกมาเท่ากับ 10.68 เราใช้ 11 นะจากนั้นก็ k ก็คือสูตรนี้นะครับ 1 หารด้วย 1 บวก n n เราได้แล้วมาแล้วคือ 11 นะครับ fs นะครับ fs fs ตัวนี้นะครับตามวสท fs คือหน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็ก นะครับ หน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็กเนี่ยเท่ากับ 0.5 fy นะครับ เพราะฉะนั้น 0.5 คูณด้วย 3,000 ก็คือ 1,500 นะครับ fs คือหน่วยแรงที่ยอมให้ของเหล็ก นะครับ ก็คือ 1,500 นะครับ 1,500 ตัว FC นะครับ FC เท่าไหร่ครับ FC เท่ากับ 0.45 FC prime นะครับ FC prime 0.45 คูณด้วย FC prime ของเราคือ 160 นะครับ 160 ได้เท่ากับ 72 นะครับ ได้มา 72 อันนี้ก็คือเป็นโค้ดของวสท เพราะฉะนั้นได้ K เท่ากับ 0.345 นะครับ R นะครับ R ก็คือเศษ1 2คูณ FC คูณ K นะครับ K เราได้แล้วนะครับ คูณ J นะครับ J ก็ 0.855 นะครับ ออกมาก็จะเท่ากับ R ก็เท่ากับ 10.9 10.99 กิโลกรัมต่อตารางเซนคำว่ากิโลกรัมต่อตารางเซนเนี่ยหน่วยก็คือ KSC นะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูในเรื่องของเราหาตัวพารามิเตอร์สถิติ3ได้แล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบว่า MC ก็คือโมเมนต์นะครับโมเมนต์ของคอนกรีตเนี่ยนะครับกับค่าโมเมนต์ max เนี่ยนะครับมันเขาเรียกว่ามันเป็นยังไงนะครับมันจะมี 2 กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่1นะครับนะตัวนี้โมเมนต์ max เรารู้แล้วใช่ไหมโมเมนต์ max ของตัวนี้ก็คือ 2,384เราต้องมาหา MC MC ได้มาจากสูตรไหนครับตัวนี้นะฮะ MC เท่ากับ RBD square R เราได้จากตรงนี้นะครับR B นะครับ B ก็คือความกว้างของคานนะครับ D คือความลึกประสิทธิผลนะครับ D คือความลึกส่วนก็คือจากขอบคานนะครับจนถึงเหล็กเสริมนะครับ D MC น้อยกว่า M max หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าโมเมนต์ที่ต้านทานโดยคอนกรีตเนี่ยน้อยกว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจริง แสดงว่าหน้าตัดของคานเล็กเกินไปนะครับ ให้ใส่หน้าตัดของคานให้ใหญ่ขึ้นนะครับกรณีที่ MC น้อยกว่า M max กรณีที่2นะครับ MC มากกว่า M max หมายถึงโมเมนต์ที่ต้านทานของคอนกรีตมากกว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แสดงว่าใช้ได้ แต่ถ้า MC มากกว่า M max มากๆ แสดงว่าคานของเราก็จะใหญ่เกินไปนะฮะจากนั้นนะครับเราก็หาค่าความลึกประสิทธิผลนะครับที่ให้ค่า MC เท่ากับ M max นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับความลึกประสิทธิผลคือตัวนี้นะครับ เท่ากับ M max M max ก็คือ 2384 นี่แหละนะครับ หารด้วย BD นะครับ หารด้วย BD ตัวนี้เราเหมือนจะรู้แล้วใช่ไหมD เท่ากับ M max เท่าไหร่ครับ M max 2384 โอเคไหมครับ หารด้วย square root R เรารู้แล้วใช่ไหมครับ1 10.99 นะครับ คูณด้วย อันนี้กี่คูณด้วย B นะ B ก็คือ 0.2 นะ B 0.2 นะ B 0.2 อันนี้ 0.2 เป็นเมตรนะครับคูณ 100 นะครับเป็นเซน ข้างบนนะครับเป็นกิโลกรัมเมตรก็คูณ 100 นะครับก็จะได้ D ออกมา เมื่อได้ D เสร็จนะครับได้ D เสร็จนะฮะเราก็หา AS นะครับ AS ก็คือ M max นะครับ 2,384 หารด้วย FS นะครับ FS เราเท่าไหร่นะ FS ก็คือ 0.5 FY ก็คือ 1,500 นะครับ 1,500 คูณด้วย J J คือ 0 0.885 นะครับ D นะครับ D ก็คือที่เราหาได้มาจากตัวนี้ นะฮะหลังจากนั้นเราก็มา ดูปริมาณเหล็กนะครับว่าจะต้องไม่น้อยกว่า 14 FY นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะครับ เราก็มาหาโมเมนต์ต้านทานโดยคอนกรีตนะครับ MC ตัวนี้เนี่ย MC ต้องมากกว่า M max นะครับตามที่เราบอกไปแล้วนะครับ MC เท่ากับ RBD square R เรารู้อยู่แล้วที่ได้คำนวณก็คือ 10.99 B B ก็คือตัวนี้นะครับ D เนี่ยเรากำหนดไปเลยนะครับว่าเหล็กของเราเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่าตามวสทเนี่ย covering คือมากสุดใน 2.5 นะครับเราให้เป็น5เซนติเมตรแล้วกัน นะเพราะฉะนั้น คานของเรา 20คูณ40 นะครับลบ covering 5 ก็เหลือ 0.35 ระยะ D ที่เรากำหนดนะครับ D ออกแบบก็คือ 35 นะครับหรือ 35 เซนนะครับเพราะฉะนั้นสูตร R เท่ากับ BD square นะครับ หน่วยก็จะออกมาเท่ากับ 2,692.5 นะครับมากกว่า M max นะครับมากกว่า M max ทีนี้เรามาเช็ค D นะครับว่าความลึกประสิทธิผลที่เขาต้องการเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ ตัว M max เท่ากับ 2,384 นะครับ MC มากกว่า M max ตัวนี้โอเคทีนี้ D เท่ากับ M max 2,300 ตัวนี้มันเป็นกิโลกรัมเมตรนะครับ R เท่ากับ 10.99 B นะครับ B ก็คือ 0.2 นะครับ ตัวนี้หน่วยเป็นเซนก็คือ 20 นะเอา 100 คูณเข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นกิโลกรัมเมตร เราต้องการทำเป็นกิโลกรัมเซนติเมตรนะครับเพื่อให้หน่วยมันออกมาเป็นเซน แล้วก็คูณ100เข้าไปนะครับ D ก็คือ 32.93 น้อยกว่า 35 โอเค นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้เราก็ใช้สูตรตัวนี้นะ AS เท่ากับ M max M นี่คือ M max หารด้วย FS FS นะครับ 0.5 FY FY 3,000 FS ก็ 0.5 ก็คือ 1,500 J เราหามาแล้วนะครับ D ก็คือ 35 เพราะฉะนั้น AS ได้เท่ากับ 5.313 เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกนะครับ เราเลือกเหล็ก DB 16นะครับ DB 16 DB 16บวก 2 เส้นDB 16 2 เส้น แล้วก็มี DB 12 1 เส้นนะครับ S รวมเท่ากับ 5.1 เซนติเมตรถ้าเราไม่มีตารางเหล็กทำยังไงถ้าเราไม่มีตารางเหล็กคำว่า DB 16 หมายความว่าอะไรครับ นะครับ ถ้าเกิดว่า ข้อสอบไม่มีนะว่าตารางเหล็กเป็นยังไง DB 16 หมายความว่าเหล็กข้ออ้อยเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตร นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.6 เซนติเมตรเพราะฉะนั้น เราสามารถหา A area ของเหล็กนะพื้นที่ของเหล็กได้ก็คือ pi นะ 1.6 ยกกำลัง2ส่วน4 pi d square ส่วน4นะครับ พื้นที่เป็นพื้นที่หน้าตัดนะ pi d square ส่วน4เส้นรอบลูกนะก็คือเส้นรอบลูกของเหล็กนะเท่าไหร่ก็คือ pi d นะ pi d นะ pi d pi ก็คือ 3.14 นะครับ 3.14 d ของเหล็กนะครับ d ของเหล็กก็คือ 1.6 pi d นะ pi d หน่วยจะออกมาเป็นเซนติเมตร ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้นะครับไม่มีสูตรว่าไม่มีตารางเหล็กเราสามารถหาได้ การออกแบบคานคอนกรีตรับทั้งแรงดึงและแรงอัดนะครับ ตัวนี้หมายถึงว่านะครับเหล็กก็จะมี สองอันนะครับข้างล่างคือแรงดึงนะครับข้างบนนี้คือแรงอัด แรงดึงนะครับแรงดึง ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ tensile ทบทวนหน่อย tensile tensile นะครับ แรงอัดเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก compressive นะครับ compressive ก็เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับเราก็มาดู FC prime FY นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับหาค่า NJK อะไรเหมือนเมื่อแต่ มันจะมาตัวพิจารณาคือตัวนี้นะครับเราหนึ่งเราต้องหา MC ก่อน โมเมนต์ต้านทานแรงของคอนกรีตก่อน กรณีที่1นะครับถ้า MC มากกว่า Mmax ก็คือเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว เราก็จะออกแบบคานนะครับเสริมรับแรงดึงอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่าเหล็กมันก็จะมีข้างล่างอย่างเดียวนะครับข้างล่างอย่างเดียว ถ้า MC น้อยกว่า Mmax MC น้อยกว่า Mmax หมายความว่านะครับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ ด้านบนเนี่ยเราจะต้องเสริมเหล็กช่วยนะครับช่วยเพราะว่า MC เนี่ยมันน้อย โมเมนต์ของคอนกรีตไม่พอนะครับโมเมนต์เพราะคอนกรีตเนี่ยมันรับแรงอัดได้ดีเมื่อมันไม่พอปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะต้องเอาตัวเหล็กไปช่วยรับแรงอัดนะครับรับแรงอัดเหล็กเนี่ยคุณสมบัติของคือเหล็กคุณสมบัติของมันคือรับทั้งแรงอัดและแรงดึงได้ดีแต่คอนกรีตเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือรับแรงอัดได้อย่างเดียวนะครับแรงดึงรับไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตัวที่เหล็กรับทั้งแรงตัวนี้คือแรงอัดนะครับแรงอัดข้างล่างคือแรงดึง แรงดึง ทีนี้เราก็มาคำนวณนะครับ พื้นที่ เหล็กเสริมรับแรงดึงก็จะมี S1 นะครับ S2 S1 ก็คือ FS JD นะครับ ส่วน S2 ก็คือ M2 นะครับโมเมนต์ นะครับ M2 นะครับ M2 ก็คือนะครับก็คือ M max นะครับลบด้วย MC ก็คือโมเมนต์ส่วนที่เหลือนี่แหละนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับ เมื่อกี้ covering นะครับระยะ D ก็คือจากนี่นะครับระยะ D พานก็คือด้านบนนะครับในส่วนของตัวรับแรงอัด เพราะฉะนั้น พื้นที่เหล็กเสริมรับแรงอัดนะครับก็คือเศษ1 2 AS S2 นะครับ S2 ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับสูตรก็คือ1ลบ k หารด้วย k ลบด้วย d pi d pi ก็คือ covering นะครับจากข้างบนลงมาจนถึงเหล็กรับแรงอัด หารด้วย d d คือ covering d คือระยะประสิทธิผลนะครับจากบนคานนะครับมาจนถึงศูนย์กลางเหล็กแล้วก็เลือกรายการเหล็กทีนี้เรามาดูนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ คานตัวนี้ เป็นคานช่วงเดียวยาว4เมตรนะครับรับน้ำหนัก 1,500 คานขนาด 20 40 เหมือนเดิมเลยนะครับก็คำนวณน้ำหนักคานได้192ก็ได้น้ำหนักรวมได้ 1,742 เป็น uniform load นะครับคาน4เมตร M max ของคานช่วงเดียวก็คือเศษ1ส่วน8 WL ยกกำลัง2ทีนี้เรามาดูนะครับตัวนี้ NJK ก็คล้ายๆตัวอย่างที่แล้ว ก็เราก็หา MC นะครับ MC นะ MC เท่ากับ RBD square ปรากฏว่าตัวนี้ MC มันน้อยกว่านะครับ MC มันน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องออกแบบ เหล็กเสริมรับแรงดึงกับแรงอัด นะครับโดยคำนวณตามสูตรนี้นะครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3 S1 เท่ากับ MC นะครับ MC เราหามาแล้ว 2,540.88 คูณ 100 FS นะครับ FS 0.5 FY นะครับตัวนี้เหล็กข้ออ้อย นะครับ FS เท่ากับ 0.5 FY ก็คือ 1,500 J นะครับเราก็คำนวณตามนี้มานะครับ D ก็จากข้างบนมานะครับข้างบนมา เท่ากับ 5.63 เซนติเมตรนะครับ S2 ก็คือ M max นะครับลบด้วย MC นะลบด้วย MC ก็ได้ 943.12 หารด้วย FS 1,500 ลบด้วย 34 ลบ 5 ตัวนี้มันใส่ 2 ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้น AS ก็คือ S1 บวก S2 นะครับ เลือก S 1บวก S 2ก็ได้เท่ากับ 7.8 นะครับ เลือก 4 เส้น DB 16นะครับ DB 16 4 เส้น กรณีเหล็กรับแรงอัด นะครับ ก็อยู่ข้างบนนะครับ AS pi เท่ากับเศษ2 AS 2ตามสูตรนี้นะครับ ตามสูตรนี้เราลองไปแทนค่าดูนะครับ มาลองทำการบ้านกันหน่อยนะครับ ความลึกต่ำสุดของคานช่วงเดียวนะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ มันจะมี L ส่วนเท่าไหร่ P min นะครับ มัน สูตร นะครับ เท่าไหร่นะครับ ปริมาณเหล็กเสริมต่ำที่สุดนะครับ เท่าไหร่ covering ของคานนะครับนะเท่าไหร่นะครับ ตามข้อกำหนดวสท M max M max ของคานช่วงเดียวนะครับ simple beam นะครับ M max เท่าไหร่ unit weight นะครับ unit weight นะครับคำว่า unit weight ก็คือน้ำหนัก หารด้วยปริมาตรนะครับของคอนกรีตมีค่าเท่าไหร่ MC นะครับ MC คืออะไรนะครับ ความลึกประสิทธิผลนะครับคืออะไร กรณีไหนที่เราต้องเสริมเหล็กรับแรงอัดนะครับ ในกรณีคาน จงหาพื้นที่ของเหล็ก DB12 นะครับ จงหาเส้นรอบรูปของเหล็ก DB12